Toyota Revo DoubleCab สองจุดสี่ Mid Prerunner ที่มาพร้อมกับเกียร์ออโต้และเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ไฟท้ายเปิดมาด้วยกับไฟ bi-beam projector และมีไฟ Daytime Running Light ตัวกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแบบใหม่คล้ายกับตัว Rocco ในโฉมก่อนหน้านี้ ไฟตัดหมอกมีให้แล้วแบบ แอล อี ดี และตัวนี้ไฮไลท์อยู่ที่กาบด้านข้างนะครับคล้ายๆกับตัว Rocco เลยนะ ตัวล้อนะครับมาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ สิบแปด และเป็นยางปีใหม่ใช้ได้อีกหลายปี และตัวไฟท้ายอันนี้ไฮไลท์เลยกลางคืนสวยมากครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ตัวกันชนหลังนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้ถึง สี่ จุด มีกล้องมองหลังมาให้พร้อมนะครับหันมาดูที่พวงมาลัยตัวนี้มาพร้อมกับปุ่ม Full Multi Function นะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง หน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นจอแบบ ที เอฟ ที แสดงผลอัตราการขับขี่แบบดิจิตอลและเลขไมล์ของแท้ๆ เก้าพันหนึ่ง กิโลเท่านั้น ตัวจอกลางเป็นจอมัลติมีเดียรองรับระบบ Android Auto Apple CarPlay แบบเสียบสายนะ มีกล้องมองหลังมาให้พร้อม ด้านล่างลงมาคุณจะเห็นแท่นเกียร์ออโต้ที่ขับง่ายเป็นเกียร์ หก สปีด มีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ให้ ที่ผมผ่อนอยู่เพียง หมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ตลอดสัญญา ไม่ค้ำไม่ดาวน์ส่งมอบรถฟรีทั่วไทยและมั่นใจเลยครับ คันนี้วารันตีศูนย์ยังแน่นๆ ยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถ รักคุณ สวัสดีครับ